ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม อ่า AOMMERTENNISON นะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม มายคราฟ เอาชีวิตรอด นะก็ก็เอาชีวิตรอดอะเอออะไรเยอะแยะ อ่าเริ่มมาในโลกเอ่อ ที่สดใสที่มีหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ยินดีต้อนรับอยู่ ไปอยู่ดีๆก็ได้อยู่ฟรีไว้เฮ้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีอะไรปนบ้างวะ หลักๆก็อาหงอาหารนะครับท่านผู้ชม อาหงอาหารไปก่อน ปึ๊บ ตีรุนกูลืมกูร้องไห้เลย วันแรกก็ตายเลยเหรอ เดี๋ยวหาบ้านที่มีของก็ตกใจไปเลยเยอะ หรอ เอเอ เนี่ยอีกแล้ว นี่หลังนี้ถ้าผมจำไม่ผิด เอามาหมดเอามาหมดจังหวะเนี้ยเอ้ยยกเป็นดอกไม้ไม่เอามาทำไม นี่หลังนี้ก็น่าจะ โอ้โหไม่มี ทางน้ำแห่งหนึ่งอันนี้อะไรมีอะไร โอ้อาหาร อยู่นานเลยนะเนี่ย มาถึงคนอื่นตัดไม้ผม คนละแนวเนาะคนละแนว ขโมยขโมย ขโมยขโมยขโมยหมดไม่สนลูกใคร ขโมยเตียง ขโมยทอชอันหนึ่ง ดีกว่าไม่มีแล้วกัน <laughs> ทอดอันเดียว ที่ว่าข้างล่างนี่มีของไหมนะ ไม่มี แค่ ขโมยฟางต่อ ไปกันต่อไปกันต่อตรงนี้มีไหมไม่มี เงี้ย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  เดี๋ยวตัดไปตอนผมเคลียร์ฟางพวกนี้เสร็จแล้วกันนะครับผมไปละเจอกัน ตัดไม้กัน จิบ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  สิ่งที่ขาดไม่ได้ในการเอาชีวิตรอดคือดาบ pickaxe ขวาน โอ้ เราได้เตียงสีเหลืองเหลืองมันหนึ่ง ไว้เอาไม้เพิ่มก่อน เราจะไปหาทำเลดีๆในการทำบ้านดีกว่า มาวันแรกก็ทำบ้านเลยเหรอวะ ไม่ทำอะไรก่อนเลย ทำแต่บ้าน เดี๋ยวกับการสร้างเป็นชีวิตจิตใจ ชีวิตนี้อยู่กับการสร้าง เอ้า พระสงฆ์ เอ่อปั๊บไม่ได้ขโมยอะไรเลยนะไปดีกว่า โอ้เจ้าไก่ อะไรแต่น้องไก่ตัวแรกที่เรา เชือดไป เฮ้ยแถวนี้จะมีหมู่บ้านอีกก็ได้ใครจะไปรู้ ช่างมันผมไม่สน ทางไหนที่ทางดีๆ โล่งๆแบบนี้ก็ดีนะว่าไป เสียงน้ำไหล นี่ไอ้นิบนี่น้องไก่ไอ้นิบนี่ไอ้นิบนี่ ขออาหารขออาหารเนื้อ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  เอ้า ปักเอ้า เอ้า งำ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 แอปเปิลแอปเปิล แอปเปิลแล้วกันโอ้น้องหมู โอ้ <coughs> หมูมีแม่เราไปฆ่า วัวตัวเดียวไม่ฆ่าหรอกเสียเวลา อุ้ย ผมไม่ได้ตั้งใจแต่ผมเจตนา หาทำเลดีๆว่ะนะหาทำเลดีๆเอ้ย มันจะมีเตาเผาด้วยเหรอ ผมขุดหินนะเนี่ย ไปสามอันนะครับ พี่น้องอาจจะยังไม่รู้นะว่าผมจะทำอะไร เดี๋ยวแผนแผนผมสูงมากผมบอกเลย <coughs> เห็นไหมผมคาบ pickaxe มาใช่ไหม แล้วในหมู่บ้านเนี้ย ผมเดานะว่าต้องมีเตาเผาสักที่หนึ่ง จำไม่ได้แล้ว ว่ามีหรือเปล่าแต่ว่าที่รู้ผมต้องเจอให้ได้บอกเลย เจอกู ตรงนู้นมีไบโอมที่มีแตงแมวนะครับ ที่ที่น่าจะมี นี่ มีอาชีพนี้อยู่ก็แปลว่าต้องมี เตาเผาเตาเผาเตาเผา ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ โอ้โหวิลเลเจอร์ พร้อมกันซะด้วย ตอนนี้ทางมันใหญ่กว่าเหรอหรือว่าไง ไปทางไหนดีเนาะ ขวาซ้ายซ้ายดี ไปขวาครับ แวะแวะอาหารตามทางอะไรแบบนี้ เก็บอ้อยไปด้วย อ้อยไปทำกระดาษได้นะอ้อยเนี่ย เอาไปทำน้ำอ้อย เจ็บคอนะครับวันนี้ ใช้เสียงทั้งวันเลย ก็ช่วงเย็นก็เพิ่งอัด ก็เพิ่งตัด คลิปเลยนะเขาเรียก ไอ้วิเคราะห์ตัวอย่างธี่หยดสอง ไปดูได้นะครับ ผมไม่รู้ว่าคนตัดต่อจะลงให้วันไหนแต่ว่า ไอ้ไอ้ ไอ้แกะไอ้แกบ้าเกือบทำให้ฉันตาย นี่แทนแทน เสียงอะไรอะตกใจเลย หินไปเผื่อทำเตาพงเตาเผา พอคืนแรกก็กำลังมาถึงแล้ว อืม โอเคพอแค่นี้ เจ้าวัว แกทำให้ฉันดูแย่ เมล็ดโกโก้มันยังไม่เอาแล้วกัน มันเป็นอะไรวะเนี่ย นอนก่อนเนาะ อย่าเพิ่งหาเรื่องตายแต่วันแรกเลย เจอแตงแมวนะครับจังหวะนี้ ตั้งแต่ตอนนี้เล่นมาไม่เจอนกแก้วเลย เจอแต่แตงแมว ไม่เจอนกแก้วเลย ผมเอาผลเดียวนะไม่ใช่สองผลแล้วกัน เพราะว่าเอาไว้เผื่อทำเมล็ดพันธุ์ ผมจะเพาะแตงแมวขาย คงจะดีนะ เฮ้ย ผมเจออะไรบางอย่าง เป็นสิ่งที่น่าจะดูดีมีประโยชน์ เราไปกันดีกว่า กลัวซอมบี้ใต้น้ำสุดอะจังหวะเนี้ย โอ้ยจมน้ำจมน้ำ เป็นลายพิเศษนะครับเสื้อด้านหลัง ไม่ได้ทำผิดนะครับแต่ลายพิเศษ ระแวงแน่จังหวะเนี้ย ไปเช็ค แล้วก็ iron nugget Mending ข้างไหนต่อดี อุ้ย อย่าโดนบล็อกแมกมาสักครับจะผมดุ้งเลย กินแอปเปิลในน้ำ น่ากลัว แล้วลูกสุดท้ายได้หมดลงไปแล้ว เรามาทำขนมปังกินกันดีกว่า ขนมอะไรนะขนมปัง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสักนิดหน่อย นิดหน่อยที่แบบว่าเยอะ น่าจะได้สิบห้าอัน แบบนี้เป็นยี่สิบสี่ ไหนล่ะ นี่นี่ ไปต่อ เดินทางกันต่อวันแรกเรายังไม่สร้างบ้านดีกว่าขี้เกียจ จริงๆแล้วขี้เกียจครับผม ไม่เรื่องอะไรเลยเรื่องขี้เกียจมาก่อนเลย ผมไม่รู้ผมจะเจอหมู่บ้านอีกแห่งหรือเปล่าแต่ที่รู้ๆคือผมเจอ dark oak ใช่ไหมเขาเรียก dark oak ใช่ไหมวะ คุณเห็นนั่นไหมมันคือปืน เอ่ม น้ำโต๊ะ เอ่ม ดูอันตรายขึ้นเรื่อยๆแฮะ แล้วเป็นป่าที่ปีนต้นไม้ลำบากด้วย แกเพื่อนแก้แค้นมาฆ่าผมเหรอ เอ็งฆ่าเพื่อนข้าเหรอข้าก็จะฆ่าเอง เอ๊ะไม่สามารถเป็นชีวิตข้าได้ อยู่ดีๆก็มาดันวงการไมน์คราฟเฉยเลย อะไรวะเนี่ย ป่าเขาเรียกป่าอะไรนะ ไม้ขาวอะ ไม้ขาวเขาเรียกป่าอะไรไม่รู้อะที่ที่รู้ๆคือ เป็นป่าที่ดีและมีประโยชน์มากเลยนะ มั้งนะ อู้ ได้ดอก New Rice Paper มา เจอน้อง ผึ้งอุ้ยไม่ถึง อุ้ยเจ็บจี๊ด บอกเริ่มเริ่มบานแล้ว เริ่มบานเริ่มพลู คลิปนี้ไม่ยาวนะสักยี่สิบนาทีไป ว้าว เกือบแล้ว มาดูมันจะโดดข้ามหรือเปล่านะครับอ่ะปุ๊บ ปุ๊บ ข้ามนะฮะ ถ้าไม่ข้ามก็ไปเล่นใหม่ฮะ ตรงหน้าก็มีภูเขา แต่ก็ไม่ใช่เขาที่จะรักนะครับ อะไรอ่ะ ตรงไหนอ่ะ เพราะว่าผมจะได้ใช้ชื่อ AOMMERTENNISON ให้ไปยาวๆเลยเว้ย ว่าผมชอบชื่อนี้อยู่ ยังไงไม่รู้อ่ะ อยู่ช่อง AOMMERTENNISON อ่านไปแล้วอ่ะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรให้สำรวจเลย นอกจากป่าและก็ป่าและก็ป่า หมู่บงหมู่บ้านไม่มีวี่แววว่าจะเจอ พออยู่ดูมุมสูงนี่มีไหม มีเสียงผึ้งด้วยเหรอวะ นี่ พอดีดูดีมเยอะครับผม เอ้า เจออีกอันเฉยเลย ถึงจะเจ็บแต่ก็ได้เนื้อแกะ เนื้อแกะสิ อันนี้กินได้ใช่ไหม คนกินได้ใช่ไหม มันเบรกกิ้งหนึ่งด้วย โอ้ มาอยู่เลยกลางป่า กลางป่าลึกด้วยนะ มันกินไม่ได้ อะไรอ่ะ เก็บไว้ก็ดี มั้งนะ ตั้งแต่ผมเล่นมาคามาผมไม่รู้ประโยชน์เลย เพื่อ จะตั้งกระโดดเพื่อ โอ้ อุ้ย หายอะ เรามาเล่นกับพิเลเจอร์ดีกว่าครับผม หาเรื่องอีกแล้ว วางเตียงตรงนี้นะครับเซต เดี๋ยวผมต้อง คิดดีๆนะครับผม คือเราต้องพร้อมทุกอย่าง โดยเฉพาะเรื่องอาวุธ ซึ่งเรามี iron ingot น่าจะ พอทำดาบอยู่ แล้วก็กล่อง ผมจะมาเก็บของ ตรงนี้ของสำคัญ เช่นไม้อะไรพวกนี้ มาสักหนึ่งอาหงอาหาร นี่ สิ่งสำคัญการหายนะครับ ที่เหลือมันหายได้ไม่เป็นไรหรอก หินด้วย โอเค โอเค พรุ่งนี้เราจะไปล่า เรามีเกาะอยู่นะครับ เป็นเกาะทองคำผมไม่ได้ใส่ระยะยาวแน่นอน <coughs> คนแก่ก็ไม่ได้ใช้เอามาทำเป็นสะพาน พีเรเจอร์ ตรงนู้นก็มีหมู่บ้านอีก โอ้โห คุ้มสองต่อนอน เจอกันพรุ่งนี้เช้า ออกนี่ออกออก โอเค นี่ผมคราฟโล่ได้ปะ โล่คราฟไงนะ โอเค พอดีเลย เสียวอยู่นะ ยิงกันเองดิ เออ อุ้ย อุ้ย อุ้ยมัน เฮ้ย อุ้ย โอ้ชิบหายอะ อุ้ย โอ้เกือบตาย เราเริ่ม regen ก่อน โอ้ regen นิดเดียวด้วย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ชิบหายแล้ว เยอะด้วยหลังก็มาหน้าก็มีโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหล่ะ หน้าหน้ามาอีกครับผม โอ้ ไม่รู้จะเกิดไหมข้างบนเฮ้ยข้างบนมีอีกดิ ข้างบนมีสปอนไง ใช่ป่ะข้างบนมีสปอนป่ะ โอ้โห กลัวจริงๆนะเนี่ย ถามว่ากลัวก็กลัวแหละเนาะ ตาย ตรงนู้นมีหมู่บ้านเรนเจอร์ขนาดใหญ่เลยนะครับ เราต้องไปปลดปล่อยโกเลม โอ้โห คมซะด้วย ไม่มีแอปเปิลทองอ่ะประเด็นตอนแรกหวังว่าจะเอาแอปเปิลทองไปสู้ อุ้ย เอาดาบเหล็ก ดาบเหล็ก วิ่งดิ รออะไรล่ะ วิ่งดิ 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 รออะไร ฮ่ารอดละ รอดก็เหี้ยแหละ โกเลมในหมู่บ้านเจอผมด้วย เกาะทองยังเอาแทบไม่อยู่เลย มีอะไรไหม เออขนมปังดีอยู่ อยากได้แอปเปิลทองอะแอปเปิลทอง บ้านหลังนี้มีไหมมีอะไรไหม ชั้นสองก่อนไม่มี นึกว่าจะใหญ่กว่านี้ เห็นมีนู่นมีนี่ แกก็ไม่ได้ใหญ่มากนี่หว่า แล้วเราพูดบริโภค อย่างนี้ขอให้มีของดีๆ ข้างบนมี ต้นเชอรี่ โอเค เรากลับไปเอาของเรากันดีกว่า เดี๋ยวอ้อมไปนะครับเราไปไปตรงๆนะครับ พอดีเราจบปัญหาเขาแล้วตอนแรกว่าจะช่วยโกเลมแต่ดูจำนวนทหารเลย ไม่ไหวจริงๆครับ เดี๋ยวเอาของก็จบคลิปเลย ชนม้าด้วย เหลือกี่คนละ ผมจำได้ว่าโอ้โหมาอีกตัวนึง อุ้ย โกเลมช่วยผมด้วยโกเลม สวยสวยเลย มาดิมาดิ โกเลมช่วยผมอะ เนี่ยแหละถ้ากูยึดที่ดีได้เฮ้ยไม่เดี๋ยวมึง อะไรวะ กูเล่นตัว ผมได้บ้านแล้ว เดี๋ยวผมไปเก็บ อี พี หน้าก็ได้ช่วยกูเล่นกัน เชิญครับพี่ โอเค คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันที่ปีหน้าโอ้โห ตัวปัก เจอกันที่ปีหน้าครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันครับผม จุ๊บะ